สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Counter:side นะฮะมาอัปเดตกันนะครับ ทุกวันพุธนะครับนะ Counter:side อัปเดต ในรอบนี้จะไม่ค่อยมีอะไร เพิ่มเติมมากนะครับ มีเพียงแค่ตัวละครใหม่นะ ต้องบอกว่าค่อนข้าง หนักหนาด้วยนะครับนะมีโอเปอเรเตอร์นะครับใหม่หนึ่งคนนะครับ แล้วก็มี Awake นะครับที่เขา เรียกกันว่าแท้งเทพนะหรือราชาแห่งแท้งนะครับ เดี๋ยวเราไปทำหนักตัวใหม่กันนิดนึงนะฮะนะสำหรับการอัปเดตในรอบนี้ ตัวละครใหม่นะครับที่จะมาคุยกันนะตัวแรกเลยนะนั่นคือซิกมานะครับ ซึ่งครั้งนี้มาในรูปแบบของโอเปอเรเตอร์นะครับ นะ สำหรับค่า stat นะครับที่ซิกมา buff ให้กับยานรบนะครับ จะไม่ได้สูงมาก สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆ แต่ว่า ก็ไม่ได้น้อย แล้วก็เป็นลักษณะที่แบบว่า buff ค่า stat ยานให้ในรูปแบบที่ค่อนข้างสมดุล นะ แล้วก็ที่โดดเด่นเลยคือพลังป้องกันยานรบจะค่อนข้างสูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะฮะนะ แล้วก็ในชุดของ skill นะครับ อันนี้ก็เด็ดมากเหมือนกันนะฮะสร้าง barrier ที่ยกเลิกไม่ได้นะครับ ซึ่งคิดเป็น 20%ของพลังชีวิตสูงสุดนะ ขึ้นรอบตัวพันธมิตรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage ชนะทางอีก 50%นะ เป็นเวลา 10 วินะ คือชุด skill เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ โดยเฉพาะใน PVP นะครับ แบบ ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ ชุด skill คำสั่งนะครับ เป็นอะไรที่ผมมองว่าใช้งานง่ายมากนะ คือมันเป็น pattern ที่เราแบบคุ้นเคยในการเล่น PVP หรือแม้กระทั่งจะลง PVE ก็ตามนะครับ ก็คือจะลงเนี่ยครับกองหน้านะครับ ทัพหน้าก็คืออย่างแท้ง ตามด้วยปะทะนะครับ แล้วก็เป็นทัพกลางอย่างจู่โจม ซึ่งแบบ เป็น pattern ที่ผมมองว่าใช้งานง่าย แล้วก็ จัดทีมก็ง่ายด้วยนะ เพราะฉะนั้นซิกมาเนี่ยนะครับเป็นโอเปอเรเตอร์ตัวหนึ่งที่ผมมองว่า ถ้า มีแต้ม Planet Mall เนี่ยถึง 3,000 เนี่ย ซิกมาเนี่ย เหมาะที่เป็นตัวเลือกแรก ๆ นะครับ ในการเลือกเลยนะ ส่วนใครที่จะเปิดก็เปิดได้นะครับ แต่ว่ายิงก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าการเปิดโอเปอเรเตอร์ไม่มีการการันตีนะครับ คือไม่มีตู้ให้ล้าง <laughs> ตู้มีแต่ล้างไม่ได้นะ เพราะนั้นคือแนะนำว่า ก็เก็บแต้ม Planet Mall ครับ แล้วก็มาเลือกซิกมาเลยดีกว่านะ จริงก็ผมไม่คิดว่าซิกมาจะมาเร็วขนาดนี้นะ ไม่งั้นก็คงจะ เก็บแต้ม Planet Mall มาเลือกซิกมาไปแล้วนะครับนะแต่ผมเลือกเลน่าไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บใหม่นะครับนะเดี๋ยวก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมาเลือกซิกมาแน่นอนนะตอนนี้ ตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือนายูบิน Awake นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับภารกิจให้ทำด้วยนะ แต่ว่า ต้องได้นายูบินก่อนนะครับ <laughs> นะก็มาพร้อมกับตู้ใหม่นะครับ ตู้นี้นะครับนะนายูบิน Awake เดี๋ยวเราไปดู คุณสมบัติของเขากันนะฮะ นี่คือ Awake อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกกันว่า แท้งเทพนะครับ หรือราชาแห่งแท้งนะครับ Tank King นะก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ค่าวางทับ 6 นะเป็น Awake นะครับ เป็นแท้งโจมตีได้บนทั้งท้องฟ้าแล้วก็ภาคพื้นนะครับนะเดี๋ยวมาดู stat ของเขากันนะฮะ พลังชีวิตนะครับ 69,000นะถือว่าเยอะนะครับ นี่คือยังไม่ได้ buff ส่วนอื่นๆเลยนะครับนะแล้วก็พลังป้องกัน 1,200 นะครับ ที่เด่นอีกอย่างหนึ่งคือหลบหลีกนะครับ 1,395 นะ สารวัตรลีนี่คือ 1,200 นี่ก็ว่าตีแทบจะไม่โดนแล้วนะครับ นี่คือ 1,300 กว่ายังไม่ได้ buff อะไรเลย คือจะตีโดนไหมว่าอย่างนั้นดีกว่านะ แต่ว่าที่เขาเรียกกันว่าแท้งเทพนี่ไม่ใช่แค่เพราะ stat นะครับ แต่ว่า skill ของเขาด้วยนะฮะ ดูนะฮะ skill พื้นฐานนะครับนะ โจมตีวางผล2นะครับ แต่ว่า skill ติดตัวนะครับ เมื่อวางทับนะครับ นี่เขาเรียกปฏิกิริยาย้อนกลับนะ ของ barrier ทั้งหมดของศัตรูคือจะ ยกเลิก barrier ออกครับ แล้วทำ damage เท่ากับความทนทานของมันนะครับ ก็คือเหมือนระเบิด barrier ทิ้งนั่นเองนะครับ มี damage ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของลดพลังชีวิตฐานศัตรูนะในสนามรบอีกวินาทีละ 2% นะครับ วินาทีละ 2% แปลว่าอยู่ได้แค่ 50 วิ <laughs> ใน PVP ลดถึง 4% เลยนะครับ โหดไปไหนเนี่ยนะ แล้วก็ ยังมีนะฮะรวมทั้งปล่อยกันเป็นวงกว้างเมื่อโดนโจมตีนะครับ 12 ครั้งนะเขาจะทำ เจ้าตัวนี้ออกมาอีกนะปฏิกิริยาย้อนกลับนะครับ ก็คือทุกๆ 12 ครั้งที่เขาโดนโจมตีเนี่ย นะจะโดนถอด barrier ออกแล้วก็ระเบิดใส่ นะครับ <laughs> คือ โหดมากนะ เอฟเฟกต์เหล่านี้ไม่มีผลกับบอสหรือยานรบนะครับ แล้วถ้าในเลเวล 5 นะครับ จะติดนี่ฮะการเร่ง skill หน่วยรบศัตรูนะครับลบ 30% นะครับ ถูกเพิ่มอยู่ใน debuff ด้วย นะ คือถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่มี barrier ให้ระเบิด ก็โดนเรื่องนี้ครับ การเร่ง skill นะครับ ติดลบ 30 skill พิเศษครับ skill ฟ้านะครับ ปล่อยโมคะ อันนี้ไม่แน่ใจครับปล่อยโมคะหรืออะไรนะโมหะไหมหรือชื่อนี้จริงๆนะแต่ว่าคือเอฟเฟกของมันนะครับ คือทำ damage เป็นวงกว้างใส่ศัตรูนะครับ นะเป้าหมายหวังผล 2 ความเร็วการโจมตีของเป้าหมายนะครับ จะลดลง 15% นะ เลเวล 5 ลด cooldown 5 วิ และ skill ไม้ตายนะครับ ปล่อยพลังนะครับ สร้าง damage เป็นวงกว้างให้ศัตรูข้างหน้าหวังผล 3 นะ พลังโจมตีของเป้าหมายนะครับ จะลดลง 15% เป็นเวลา 15 วินะ แล้ว ถ้าเกิดเป็นเลเวล 5 นะครับ debuff ติดถาวร เร่ง skill นะครับ เร่ง skill ลบ30นะ ความเร็วการโจมตีนะครับลด15นี่คือพลังโจมตีลดอีก15คือแบบ โอ้โห นี่คือแท้งสาย debuff นะครับ นี่แหละคือทั้งหมดนี้คือทำให้เขาเป็นแบบแท้งเทพนะครับ ตัวหนึ่งนะของเกมนะ แล้วก็ ยังไม่มีตัวแก้ทางออกมาในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ แม้กระทั่งในเซิร์ฟเกาหลียังหาตัวแก้ทางเขาค่อนข้างยากเลยนะ เดี๋ยวไปดู action กับของนายูบินกันนิดนึงนะฮะ ครับก็เดี๋ยวจะเรียกภาคพื้นนะครับ แล้วก็อากาศออกมาเดี๋ยวเรียกลงมา ระยะก็ปกติครับ กลางไปอีกปุ๊บนี่ นะฮะความเร็วการชาร์จ skill ลบ30ก่อน ความเร็วการโจมตีลบ15ฮะเพราะว่าปล่อย skill ฟ้าไปเมื่อกี้ ดูอีกทีครับ skill สีฟ้า นะครับพุ่งออกไปข้างหน้าครับ นะฮะ เดี๋ยวเราดู skill ม่วงครับ ดูโหดใช้ได้นะครับ เห็นไหมพลังโจมตีลบอีก 15% นะนี่แหละครับแทงนายูบิน Awake สำหรับนายูบินนะครับคำแนะนำนะครับใครที่เน้นสาย PVP นะครับผมก็แนะนำว่าเปิดเลยนะฮะนี่คือตัวที่ต้องมีนะครับแล้วก็ เรียกว่ายังไม่มีตัวแก้ทางด้วยนะครับในเร็วๆนี้นะฮะนะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มนะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้น PVP นะครับแนะนำว่าตัวนี้ก็สามารถข้ามได้นะ คือจริงๆมันก็เก่งแหละแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายฟาร์มแล้วตั๋วดำน้อยเนี่ยก็แนะนำว่าข้าม ให้รอไปเก็บซอยุน Awake นะครับแนะนำว่าอย่างนั้นนะฮะ คือที่บอกว่า PVE เนี่ยข้ามได้ไม่ใช่หมายความว่านายูบินไม่เก่งนะครับคือยังไงก็เทพอยู่ดีแต่ว่า ใน PVE เนี่ยคือมีแท้งหลายๆตัวเนี่ยที่สามารถใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็คือข้ามนายูบินก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดจากเปิดก็ไม่ขัดศรัทธานะครับนะ สำหรับชุดเซตอาวุธนะครับตัวนี้เป็นสายแทงนะก็แน่นอนนะครับจะเป็นเลือด2ชุดก็ได้ หรือเลือด1ชุดป้องกัน1ชุดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเลือด1หลบหลีก1ก็ได้ซึ่งแบบ หลบหลีกจะเยอะมากนะครับคือแบบตีโดนยากมากๆนะฮะ นะ แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้ใน PVP คือนายูบินโผล่มาแล้วนะครับ ตอนผมเปิดหลังจากเซิร์ฟเปิดเนี่ย ตอน 9:30 นเท่านั้นเองนะฮะลง PVP ไปนี่คือเจอนายูบิน110แล้วนะครับ <laughs> แล้วก็แน่นอนนะครับ ทีมผมนอนเรียบร้อยนะฮะคือโหดมาก ตีก็ไม่ค่อยจะโดนด้วยนะครับแบบเป็นอะไรที่โหดจัดมากจริงนะตัวนี้นะ นะครับก็คำแนะนำนะฮะคือถ้าเกิดสาย PVP บอกเลยว่าตัวนี้เป็นของต้องมีนะครับนะถ้าเกิดไม่เน้นก็แนะนำว่าให้ข้ามไปรอซอยุนอเวกนะครับนะ ครับมาลุ้นกันนะฮะคือผมก็ตั้งใจว่าจะเปิดแค่ 20 นะคือ2รอบนะครับจริงๆคือมันเปิดได้ถึง7ครั้งแหละแต่ว่า อยากฟาร์มไว้รอซอยุนอเวกนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็อยากแบบร่วมสนุกนิดนึงเผื่อมีโอกาสได้ทำภารกิจนะ ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมานะครับผมค่อนข้างจะมีดวงกับตัวอเวกนะแต่ว่าตัวธรรมดาเนี่ย ไม่ค่อยได้นะ แบบเปิด 2-3 ครั้งเนี่ยอเวกออกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับแต่ที่ผ่านมานะครับตัวอเวกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะ แต่คราวนี้ครับเขาเป็นผู้ชาย เดี๋ยวมาดูกันนะว่า iNot จะมีดวงกับอเวกผู้ชายด้วยไหม <laughs> มาฮะ มาลุ้นกันครับนะ คือผมยังไม่ได้เปิดสรรหาฟรี10 ครั้งนะ เขาว่า นะมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอกผมว่าถ้า นะไม่เอ่ยชื่อนะ <laughs> ถ้าฟังอยู่นะ คอมเมนต์ มาทักทายกันหน่อยนะ บอกว่าถ้า เขาจะเป็นของเราเนี่ยต่อให้เปิด ใบเดียว ก็ออกอ่ะ <laughs> นะอะไรแต่ตั้งใจนะครับจะเปิด2ครั้งนะครับแล้วก็เนี่ยคือตั้งใจมาเปิดในรอบ on air เลยนะครับส่วนใหญ่จะค่อนข้าง work ในรอบ on air นะ โอเคนะฮะดวงวันนี้ยังไม่ได้ใช้กับการสุ่มกาชาอะไรเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเอามาใช้กับนายูบินนะไปครับ10ครั้งแรก จะออกเลยหรือไม่ ตู้ครับ ตู้มาแล้วครับ ม่วงมาก่อนแล้วครับ จะม่วงแล้วทองไหม ไม่ครับเงียบ <laughs> เอาได้ไลโน น่าจบครับเรียบร้อยครับได้ไลโนตัวเดียวครับ อ่ะ ครั้งที่2ครับมาฮะถ้าจะออกต้องออกเลยนะ ออกมาเลยนะ ขู่ ตู้มาครับโอเคฮะมีตู้มาครับ สบายใจอย่างหนึ่งนะครับ ม่วงมาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย ไม่มี
시청자 여러분, 그러니까
จบฮะ
미하,
<laughs>
저 오늘부터 이 회사에서
หรือว่าเราไม่มีดวงกับ
했는 데요.
อเวกผู้ชายกันนะ
잘할 수 있을
เปิดอีกครั้งแล้วกันนะครับเผื่อครั้งที่3จะออกนะเพราะว่าสถิติยูนาครั้งแล้ว3ครั้งออกนะครับ
그
ครั้งนี้ถ้าไม่ได้คือต้องไปแล้วครับ
구 독자 미 션인데
นะ มาฮะลุ้นกันอีกครั้งครั้งสุดท้ายละ
잠 깐
ออกเถอะออกมาเลย
같이 카메라 좀 봐주시면 안 될까요?
มียายังพูดไม่จบเลยนะเนี่ย ตู้ครับมีตู้มาอีกแล้วครับ ม่วงอีกแล้วครับ ไม่มีครับ เรียบร้อยฮะ ผมไม่มีดวงกับอเวกผู้ชายจริงๆ <laughs> ไม่ออกครับข้าม เรามาขำๆกันเป็น อันสุดท้ายนะครับก่อนจากกันนะมาเปิดตู้นี้นะครับสนุกสนุกกันนะครับสรรหา10 ครั้งฟรีไปครับ คือบอกเลยว่าตู้นี้นะผมยังไม่ได้ SSR เลยนะครับ ยังไม่ได้ SSR ออกมาสักตัวเลยนะ นี่ครับพี่ตู้เขายืนรออย่างนี้แล้วนะ เฮ้ย ม่วงอ่ะ ไม่ออก โอ้โหได้ผลโล่ด้วย สรรหาฟรีอีกหนึ่งครั้ง นะครับ วันนี้ไม่มีดวงเลยนะฮะไม่ได้อะไรเลยนะครับ <laughs> นะ ก็สำหรับการอัปเดตในรอบนี้นะครับก็จะมีนะครับยูนิตใหม่เข้ามานะครับ2ตัวนะครับก็มีซิกมานะครับเป็นโอเปอเรเตอร์แล้วก็เป็นนายูบิน Awake นะครับก็สำหรับใครที่ได้ไม่ได้ยังไงนะครับ มาคอมเมนต์โชว์กันหน่อยนะครับนะ ก็ ขอใครที่กำลังเปิดกำลังลุ้นอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ได้นะครับขอให้ได้นายูบินนะมาใช้กันนะครับผมนะครับสำหรับคลิปอัปเดตคลิปนี้นะครับ iNot Game Guide นะครับต้องจากลาไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
사장님은 어떤 동물을 제일 좋아해요? 난 토끼가 제일 좋은데.